ตำนานเจ้าวังโนรา จระเข้ผีกินคน แห่งคลองอิปัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี เจ้าวังโนรา หรือจระเข้ผีกินคนตัวนี้ เป็นจระเข้ที่เจ้าเล่ห์และมีนิสัยโหดเหี้ยมมาก ถือเป็นจระเข้ที่ติดอันดับ1 ใน 3ของจระเข้ยักษ์ที่เคยพบเห็นในประเทศไทยเลยทีเดียว ตำนานของมันเกิดขึ้นที่คลองอิปัน หรือคลองธรรมชาติ ที่แยกตัวออกจากแม่น้ำตาปี ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี คลองแห่งนี้มีลักษณะคดเคี้ยว และเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของจระเข้น้อยใหญ่ แต่ชาวบ้านก็ยังสามารถอยู่ร่วมกับพวกมันได้ จนกระทั่งการปรากฏตัวของเจ้าวังโนรา วันหนึ่ง มีคณะมโนราคณะหนึ่ง แล่นเรือสำเภามายังคลองอิปัน ทันใดนั้นพวกเขาก็พบกับเหตุการณ์เลวร้าย มีจระเข้ตัวใหญ่มหึมาซึ่งซ่อนตัวอยู่ในคลอง พุ่งเข้าโจมตีเรือสำเภาอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครทำอะไรได้ เมื่อเรือแตก คนบนเรือก็ตกลงในคลอง และกลายเป็นอาหารของเจ้าจระเข้ตัวนี้ ว่ากันว่าในช่วงเวลาที่เกิดเหตุนั้น น้ำในคลองที่ปกติสีใสสะอาดตา ถูกย้อมเป็นสีเลือด และเต็มไปด้วยกลิ่นคาว และจระเข้ตัวนั้นก็ถูกตั้งชื่อว่าเจ้าวังโนรา และดูเหมือนนั่นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรม เพราะหลังจากนั้นก็มีชาวบ้านที่หาปลาหายตัวไปพร้อมกัน2 คน ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านช่วยกันออกตามหา ก็พบเพียงซากเรือที่แตกตรงกลาง เหมือนโดนสัตว์ร้ายขนาดใหญ่งับ พวกเขาคิดว่าทั้งคู่คงกลายเป็นเหยื่อของเจ้าวังโนราไปแล้ว นอกจากนั้นก็ยังมีหญิงชาวบ้าน และชายชราที่หายตัวไปในลักษณะเดียวกัน พบเพียงซากเรือที่แตกอยู่ริมคลอง ชาวบ้านเริ่มลือกันว่า เพราะเจ้าวังโนราติดใจในเนื้อมนุษย์ จึงออกอาละวาดกินคนอย่างต่อเนื่อง เมื่อเหตุร้ายเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ทำให้ชาวบ้านหวาดกลัว ผู้ใหญ่บ้านจึงได้จ้างหมอปราบจระเข้ มาทำการปราบจระเข้ยักษ์ตัวนี้ เพื่อคืนความสงบให้แก่ชาวบ้านริมคลองอิปัน ทว่าเหมือนเจ้าวังโนราจะรู้ทัน เพราะมันก็ไม่ยอมปรากฏตัวเลยเมื่อหมอปราบจระเข้มาทำพิธี มีเพียงจระเข้แถวนั้นที่ปรากฏตัว ชาวบ้านถึงกับเชื่อว่ามันเป็นจระเข้ผีสิง ที่สามารถเข้าใจภาษามนุษย์ได้ แต่สุดท้ายแล้ว เจ้าวังโนรา หรือจระเข้ผีกินคน ก็ถูกปราบโดยฝีมือของหมอปราบจระเข้หนุ่ม ที่มีชื่อว่า โอมชุมทอง ว่ากันว่า ขนาดตัวของเจ้าวังโนรานั้น ใหญ่พอๆกับเรือเล็กลำหนึ่ง และเมื่อโอมชุมทอง ขึ้นไปนั่งคร่อมบนตัวของมัน เท้าของเขาก็ยังลอยเหนือพื้น แสดงให้เห็นว่าจระเข้ยักษ์ตัวนี้ มีขนาดใหญ่น่ากลัวมากจริงๆ
ลอยซัลลิแวน มนุษย์สายล่อฟ้า ผู้รอดชีวิตจากฟ้าผ่า7ครั้ง ตามสถิติแล้ว โอกาสที่มนุษย์เราจะถูกฟ้าผ่าคือ 300,000 ต่อ 1 ซึ่งเป็นอัตราส่วนที่น้อยมาก ถ้าเทียบเป็นสถิติที่เกิดขึ้นจริง ก็คือจะมีคนถูกฟ้าผ่าและเสียชีวิต 24,000 คนต่อปี และจำนวนครั้งที่คนคนหนึ่งจะถูกฟ้าผ่าได้ตลอดชีวิต ก็มีเพียง1หรือ2ครั้งเท่านั้น ทว่าลอยซัลลิแวนคือมนุษย์ที่ได้รับการยกเว้นจากทุกสถิติเหล่านี้ เพราะเขาคือบุคคลที่รอดชีวิตมาอย่างเหลือเชื่อ จากการถูกฟ้าผ่าถึง7ครั้ง จึงได้รับฉายาว่าเป็นมนุษย์สายล่อฟ้า และมีชื่อเสียงในฐานะของผู้รอดชีวิต จากการถูกฟ้าผ่ามากที่สุดในบันทึกสถิติโลกกินเนส ลอยซัลลิแวนเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งหนึ่งของสหรัฐอเมริกา ตอนที่เกิดฟ้าผ่าครั้งแรก เขาอายุ 30 ปี และฟ้าผ่าครั้งสุดท้าย หรือครั้งที่ 7 นั้น เกิดขึ้นตอนที่เขาอายุ 65 ปี ครั้งที่ 1 ฟ้าผ่าลงมาที่หอเฝ้าระวังอัคคีภัย ที่ลอยทำงานอยู่ เขาหนีออกมาข้างนอก และถูกฟ้าผ่าใส่ช่วงขาด้านล่าง ครั้งที่ 2 ลอยขับรถอยู่บนภูเขา และมีฟ้าผ่าใส่ต้นไม้บริเวณนั้น ก่อนจะหักเหพุ่งเข้าไปในรถ ทำให้ลอยถูกฟ้าผ่าจนหมดสติ และมีแผลเล็กน้อย ครั้งที่ 3 ฟ้าผ่าใส่หม้อแปลงไฟฟ้าที่สนามหน้าบ้าน และหักเหมาโดนลอยที่เดินออกไปในสนาม ครั้งที่ 4 ฟ้าผ่าใส่ศีรษะของลอย ตอนที่เขาทำงานอยู่ในสถานีในอุทยานแห่งชาติ ครั้งที่ 5 ครั้งนี้ลอยเห็นว่ามีเมฆดำเคลื่อนตัวมายังทิศทางของเขา เขาจึงกระโดดขึ้นรถและขับหนีไปในทิศทางตรงกันข้าม เมื่อแน่ใจว่าอยู่ห่างจากเมฆดำมากพอแล้ว เขาก็ออกจากรถ ทว่าฟ้ากลับผ่าลงมาใส่ตัวลอยทันที ครั้งที่ 6 ลอยเดินเล่นอยู่นอกบ้าน และเห็นเมฆดำเคลื่อนตัวมา เขาพยายามจะวิ่งหนี แต่ก็ยังถูกฟ้าผ่าใส่อยู่ดี ครั้งที่ 7 ฟ้าผ่าใส่ลอยที่กำลังตกปลาอยู่กลางแจ้ง ฟ้าผ่าแต่ละครั้งล้วนทิ้งบาดแผลน้อยใหญ่ไว้บนร่างกายของเขา ยกเว้นเพียงครั้งสุดท้ายที่ร้ายแรงที่สุด จนทำเอาลอยต้องถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน แต่เขาก็รอดชีวิตมาได้ ทว่าการรอดชีวิตมาได้หลายครั้ง จนได้รับฉายามนุษย์สายล่อฟ้า คือคำสาปที่ทำให้ผู้คนต่างก็หลีกเลี่ยงเขาด้วยความกลัว ไม่ว่าใครก็ตาม หากรู้ว่าลอยซัลลิแวน คือมนุษย์ที่ถูกฟ้าผ่ามาแล้ว 7 ครั้ง ต่างก็พยายามหลบเลี่ยงเขา โดยเฉพาะในวันที่ฟ้าครึ้ม และในช่วงเวลาที่มีฟ้าผ่า ครั้งหนึ่ง ลอยเดินคุยกับหัวหน้าพิทักษ์ป่าที่โล่ง จู่ๆก็มีฟ้าผ่าลงมาบริเวณใกล้เคียง หัวหน้ารีบเดินหนี และบอกให้คุยเรื่องนี้ต่อในภายหลัง แม้ว่าครั้งนี้ลอยจะรอดจากการถูกฟ้าผ่า แต่ก็เกือบทำให้คนรอบข้างโดนฟ้าผ่าไปด้วย แม้แต่ภรรยาของเขาก็เคยโดนฟ้าผ่ามาแล้ว ตอนที่ลอยและภรรยาเห็นฟ้าครึ้ม ท่าทางเหมือนฝนจะตก ทั้งคู่รีบวิ่งไปเก็บผ้าที่ตากไว้ในสวน จู่ๆฟ้าก็ผ่าลงมาใส่ภรรยาของเขา โชคดีที่ลอยสามารถช่วยให้เธอรอดจากเหตุการณ์นี้มาได้ ทั้งสองเหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่าหากใครอยู่ใกล้ลอยในช่วงที่ฟ้าผ่า ก็อาจจะโดนหางเลขไปด้วย แม้ว่าเขาจะไม่ได้ตั้งใจ แต่มันก็ทำให้ผู้คนหวาดกลัว และพยายามหลบเลี่ยงเขาอย่างช่วยไม่ได้ ตลอดชีวิตของมนุษย์สายล่อฟ้า ลอยซัลลิแวน จึงเต็มไปด้วยความโดดเดี่ยว และคำถามที่ไม่มีใครตอบได้ว่าทำไมเขาถึงโชคร้ายถูกฟ้าผ่ามากกว่าคนอื่น